จังหวัด Chanthaburi เชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสธิราช สยามมกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 นายวิชิต ชาติไพศิษฐ์ ผู้ว่าราชการจังหวัด Chanthaburi เปิดเผยว่าในวันศุกร์ที่ 27 กรกฎาคม 2555 ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมโอรสธิราช สยามมกุฎราชกุมาร จะมีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์จำนวน 61 รูป ณ สวนหย่อมภายในศาลากลางจังหวัด Chanthaburi หลังจากนั้นในเวลา 8:00 น. ที่ห้องประชุม1ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัด Chanthaburi จะเป็นพิธีลงนามถวายพระพร ต่อด้วยพิธีถวายพระพรชัยมงคล และในภาคค่ำตั้งแต่เวลา 18:00 น.